สวัสดีค่ะ วันนี้ Chob Share ของเรานะคะ ก็จะมาคุยกันในเรื่องของฌอน บูรณะหิรัญอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมาส่องที่เพจของครูพีชก่อนเลยนะคะครูพีชก็คือแฟนของฌอนถูกต้องไหมคะ เราได้วิเคราะห์เกี่ยวกับฌอนแล้วก็ครูพีชมารวมแล้วทั้งหมด 21 EP นะคะ ใครที่สนใจก็ลองไปติดตามดู เหตุที่มาโพสต์ในวันนี้หรือมาส่องเพจของครูพีชในวันนี้ก็เพราะเหตุว่าเราต้องการจะติดตามว่าตอนนี้พวกเขาสองคนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราก็เลยพบว่าตอนนี้ครูพีชเนี่ยเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนชื่อเพจจากครูพีชทักษะชีวิต กลายมาเป็นครูพีชที่ปรึกษาครอบครัวหรือ Family Consultant นะคะ ซึ่งเป็น Family Therapist นะคะ ก็คือในสายงานของเธอที่เรียนมาทางปริญญาโทนะคะที่มหิดลอันนี้ ตรงนี้จะเห็นว่าจากการที่เคยเป็นครูพีชทักษะชีวิตนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะว่าทักษะชีวิตของเธอแล้วก็ฌอนสามีของเธอเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปหรือเธอไม่มีทักษะชีวิต ของตัวเองแล้วก็ไม่สามารถที่จะนำทักษะชีวิตนั้นไปทำให้สามีตัวเองมีทักษะได้ เพราะฉะนั้นเมื่อไม่มีทักษะทำให้ชีวิตล้มเหลว เพราะว่าทั้งสองคนร่วมกันนะคะ ร่วมกันใช้เพจของตัวเองนะคะ ในการที่จะ ขอรับบริจาคเงินช่วยไฟป่าเชียงใหม่ แล้วก็เงียบหายไปนะคะ ทั้งสองคนก็ช่วยกันโปรโมทว่าตัวเองไปทำอะไรบ้างนะคะ แต่ลักษณะที่ไปทำนั้นได้นำเงินไปใช้ในเรื่องที่ไม่ใช่การบริจาคช่วยไฟป่า แต่ไปทำเรื่องโควิดนะคะและโดยทั่วไปก็มีการโพสต์นะคะ เข้ามาในเพจของตัวเองแล้วก็เพจของฌอนเองนะคะ เพื่อที่จะ ทำให้เห็นว่าสองคนนี้ทำประโยชน์ให้กับส่วนรวมหรือทำประโยชน์ให้กับสังคมนะคะอย่างที่ฌอนพูดในวันที่ 21 กรกฎาคมที่ไปคุยกับตำรวจที่ปากเกร็ดนะคะว่าทำประโยชน์เพื่อสังคมมาตลอด ซึ่งอันนี้ก็อยากจะให้เห็นว่าสองคนนี้ก็ยังคงมีความพยายามในการที่จะทำอะไรออนไลน์อยู่นะคะ วันนี้เราก็นำมาให้ดูว่า อย่างหนึ่งเพจของครูพีชทักษะชีวิตเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เปลี่ยนไปในการที่จะทำให้เป็นครูพีชที่เป็นที่ปรึกษาของครอบครัวเห็นไหมคะ ครูพีชที่ปรึกษาครอบครัว Family Consultant แต่ของพวกนี้โพสต์มาตั้งแต่ตอนที่เป็นครูพีชทักษะชีวิตนะคะ มาดูตรงนี้เห็นไหมคะครูพีชที่ปรึกษาครอบครัวก็คือเขาไปเปลี่ยนชื่อเพจของเขานะคะ แต่ตรงนี้จะเห็นเลยว่าขอบคุณทุกคำชมและการสนับสนุนที่มีให้เพจทักษะชีวิตเห็นไหมคะ ก็คือเขาไม่ได้แก้ไอ้ตรงนี้นะคะ ไม่ได้แก้สิ่งที่เขาโพสต์มาแล้ว อันนี้ก็คือตั้งแต่วันที่ 29 มิถุนายนนะคะ ปี 20 นี้นะคะ ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิม อันนี้ก็เอามาให้ดูเหมือนกับว่ามีคนที่เป็นลูกเพจนะชื่นชมชื่นชอบนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะว่า เขาเนี่ยก็ยังคงเป็นยังมีคนชื่นชมชื่นชอบอยู่นะคะเพจของเขาเนี่ยสร้างมาตั้งแต่ปี 2017 นะ ในปัจจุบันนี้มีคนติดตามอยู่ นะยังมีคนติดตามอยู่เยอะตรงนี้ชี้ให้เห็นนะคะก็คือ 118,000 คนนะคะยังไลค์ก็คือยังชื่นชอบชื่นชมกับเพจของครูพีชไม่ว่าจะเปลี่ยนไปเป็นครูพีชทักษะชีวิตหรือครูพีชที่ปรึกษาครอบครัวนะคะซึ่งในจำนวนนี้เราก็เคยวิเคราะห์ให้ดูแล้วนะคะว่าเขาเนี่ยมี รายการหาเงินรายการหาเงินของเขาก็คือมีออกให้คนเนี่ยมา ลงทะเบียนหรือมาสมัครนะคะเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยเป็นที่ปรึกษามีการพูดคุยกันแบบชนิดที่ว่าตลอดชีพไม่รู้ชีพใครเหมือนกันนะคะที่เพจชีพครูพีชหรือชีพคนสมัคร ในจำนวนเงิน990 บาทนะคะซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามีคนจำนวนมากน้อยแค่ไหนไป ลงทะเบียนหรือว่าไปสมัครเพื่อที่จะไปฟังครูพีชในการช่วยแก้ปัญหาชีวิตเพราะว่าเธอเห็นไหมอันนี้ก็ใช้คำว่าทักษะชีวิตเหมือนกันเห็นไหมฮะ ตรงนี้ส่วนใหญ่ครูพีชก็จะโปรปกันด้าตัวเองด้วยการนำสิ่งที่คนเขียนเนี่ยมาทำใหม่แล้วก็เอามาให้แฟนเพจดูนะคะว่าคนชื่นชมชื่นชอบเธอขนาดไหนอย่างไร ส่วนเวลาที่หลังจากเกิดเหตุเรื่องฌอนมาแล้วแล้วก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์ด่าทออะไรต่างๆเนี่ยเธอก็ไม่นำมาหรอกนะคะเพราะว่ามันก็ไม่จะลงใจนะเราก็เข้าใจเหมือนกันแหละนะคะ แต่นั่นแปลว่าเมื่อคนเนี่ยเห็นว่าเธอเป็นภรรยาและเป็นคนที่สนับสนุนฌอนเธอเขาก็มาลงกันเหมือนกันนะทัวร์ก็มาลงของเธอเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ ซึ่งตรงนี้ดิฉันก็เคยพูดไปแล้วนะคะเรื่องที่เธอโพสต์ลงในเพจของเธอว่าเป็นอย่างไรอย่างเช่นอันนี้รู้สึกหลงทางสับสนเนี่ยนะคะก็เคยโพสต์ไปแล้ววิเคราะห์ให้ดูไปแล้วว่าลักษณะแล้วเหมือนกับว่าเธอก็มาพบ ว่าตัวเองนั้นอยู่ใน สภาพที่มีปัญหาเพราะว่าสามีของเธอหรือจริงๆแล้วเธอก็ร่วมสมคบร่วมคิดหรือว่าร่วมทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือไม่ได้ห้ามปรามถ้าเกิดว่าฌอนเปิดเพจมาแล้วก็หากินนะคะตัวเธอก็หากินเหมือนกันแล้วก็มาในเรื่องของเงินบริจาคไฟป่าก็ช่วยกันทำมาหากินกับเงินสุจริตของประชาชนที่เขาอยากจะช่วยไฟป่าแต่แล้วจริงก็อมไปหายเงียบไปนะคะไม่นำมาพูดว่าได้เงินมาเท่าไหร่เป็นอย่างไรบ้างนำไปใช้อะไรอย่างไรอย่างนี้นะคะไม่มีการทำในเรื่องนั้นซึ่งหากท่านสนใจในเรื่องของฌอน บูรณะหิรัญแล้วก็ครูพีชนะคะดิฉันมีคลิปออกมาวิเคราะห์ในแง่มุมต่างๆที่แตกต่างกัน บอกได้เลยว่าเป็นYouTube ช่องเดียวที่ติดตามเรื่องของฌอนแล้วก็ครูพีชนะคะตอนนี้วันนี้ก็คงจะเป็น EP ที่ 22 ไม่แน่ใจเหมือนกันคาดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะขอบคุณที่ กดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วก็ Subscribe ค่ะแล้วเราก็มาเจอกันอีกใน โพสต์อื่นๆ หรือในคลิปอื่นๆนะคะ ฝากคลิปอื่นๆด้วยนะคะ ท่านอาจจะ สนใจหรือไม่สนใจก็ลองเข้ามาฟังดูค่ะแล้วก็มีการทำคลิปเกี่ยวกับความเคลื่อนไหวทางการเมืองนะคะ คลิปเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว แล้วก็คลิปในเรื่องที่เกี่ยวกับ เทคนิคชีวิตคู่นะคะเพื่อที่จะ ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับผู้ที่สนใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ